ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ
ในส่วนที่ประเด็นแรกของประจำวันที่ 15 เดือนพฤศจิกายนวันนี้ครับมาสมทบอีกหนึ่งคนครับสำหรับทางด้านเรียวยะ ฟูกุชิมะครับเมื่อทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดครับต้อนรับทางด้านเรียวยะ ฟูกุชิมะแบ็กซ้ายดาวรุ่งของทางด้านอุระวะเรดไดมอนด์ที่ถูกปล่อยมาฝึกซ้อมช่วงสั้นๆครับที่เมืองไทยเป็นเวลา1เดือนก่อนที่จะเปิดฤดูกาลใหม่ในช่วงต้นปีหน้านั่นเองนะครับโดยแข้งวัย 20 ปีครับได้ถูกปล่อยมาร่วมฝึกซ้อมกับทัพกิเลนผยองครับทีมพันธมิตรลูกหนังของอุระวะเรดไดมอนด์ครับพร้อมกับทางด้านเรอิเคียระในรุ่นวัย 19 ปีโดยเช่นกันเพื่อเตรียมตัวครับสำหรับลุยศึกเจลีก 2023 ต่อไปนั่นเองนะครับและสำหรับทางด้านเรียวยะ ฟูกุชิมะนั้นครับผลงานในฤดูกาล 2022 ครับได้ถูกทางด้านอุระวะเรดไดมอนด์ปล่อยยืมตัวไปอยู่กับทางด้านสหมิฮาระครับที่ในศึกเจลีก 3 และได้ลงเล่นไป 2 นัดในลีกเท่านั้นเองเลยครับ ในส่วนที่ประเด็นต่อไปครับ welcome back อย่างเป็นทางการเลยครับสำหรับทางด้านโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนครับเมื่อล่าสุดทางด้านสโมสร พีที ประจวบ เอฟซี ได้ทำการเปิดตัวทางด้านโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนครับเข้ามารับช่วงคุมทัพสู้ศึกในฤดูกาล 2022 อย่างเป็นทางการเลยครับซึ่งในช่วงก่อนหน้านี้ครับทางด้านโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนครับได้ลงจากตำแหน่งกุนซือของทางด้านลำพูนวอริเออร์พร้อมกับที่ทาง พีที ประจวบ เอฟซี ครับก็เพิ่งที่จะเสียโค้ชโจธีรศักดิ์โพออนที่ประกาศรับผิดชอบต่อผลงานโดยการลาออกจากตำแหน่งกุนซือเช่นกันก่อนที่สุดท้ายครับทางด้านพีที ประจวบ เอฟซี ครับและโค้ชโอ่งตกลงหวนกลับมาเจอกันอีกครั้งเป็นหนที่ 2 อีกครั้งแล้วแหละครับโดยสำหรับทางด้านโค้ชโอ่งนั้นครับเคยผ่านการคุมทีมทัพต่อพิฆาตพีที ประจวบ เอฟซี ครับลุยศึกในลีกวันหรือไทยลีก 2 ในปัจจุบันครับเมื่อฤดูกาล 15 จนถึงฤดูกาล 2016 และยังเคยสร้างผลงานอันยอดเยี่ยมทั้งการพาทีม BG ปทุมยูไนเต็ดครับถลึงแชมป์ไทยลีก 2 และแชมป์ไทยลีก 1 ครับในปี 2562 และปี 2563 ซึ่งเป็นแชมป์สมัยแรกของทัพกระต่ายแก้วรวมไปถึงการพาทีมการท่าเรือ FC ครับและตราด FC เลื่อนชั้นสู่ไทยลีกมาแล้วอีกด้วยนั่นเองนะครับและอย่างไรก็ตามครับทั้งนี้ครับก็ยังมีทีมงานครับเข้ามาร่วมผลิตกำลังครับทางด้านโค้ชแฮมครับปรมัตถ์พรหมแก้วโค้ชผู้รักษาประตูโค้ชแขกครับวีรยุทธ์บินอับดุลเลอมานครับผู้ช่วยผู้สอนและทางด้านโค้ชหาครับเศรษฐาหนักแน่นครับผู้ช่วยผู้สอนโดยทั้งนี้ครับทางด้านโค้ชโอ่งครับก็จะมีโปรแกรมนำทีมลงฝึกซ้อมเตรียมทำการแข่งขันในเกมนัดต่อไปทันทีนั่นเองนะครับและสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปครับของทางด้าน พีที ประจวบ เอฟซี ครับก็จะลงสนามในศึกฟุตบอลลีโวลีกครับรอบ 32 ทีมสุดท้ายครับที่จะบุกไปเยือนอุทัยธานี FC ครับที่สนามกีฬากลางอุทัยธานีในวันพุธที่ 16 พฤศจิกายนครับหรือวันพรุ่งนี้ครับคิกออฟเวลา 19 นาฬิกาตรงนั่นเองนะครับ ในส่วนที่ประเด็นต่อไปครับเรามากันที่ทางฝั่งของทางด้านฉลามชลชลบุรี FC กันหน่อยครับเมื่อล่าสุดโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐกุนซือของทัพฉลามชลชลบุรี FC ครับออกมาเปิดเผยอนาคตของทางด้านเจ้ายาครับว่าอยากให้ทางด้านเจ้ายาครับกลับมาได้ความมั่นใจที่ชลบุรีเชื่อเลยครับว่าเขาจะเป็นจิ๊กซอว์ครับที่ทำให้ทีมมีความหลากหลายมากขึ้นนั่นเองนะครับและโดยหลังจากที่ทางด้านเจ้ายาสิทธิโชคภาโสนั้นครับได้หมดสัญญายืมตัวกับทางด้าน FC หลิวกิวครับทีมในศึกเจลีก2ล่าสุดเลยครับทางด้านโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐกุนซือใหญ่ของทัพฉลามชลชลบุรี FC ก็ได้ออกมาสัมภาษณ์ถึงอนาคตของเจ้ายาเลยครับว่าผมตั้งใจครับให้เขากลับมาเรียกความมั่นใจที่ชลบุรีอยู่แล้วเพราะถ้าไปเล่นที่อื่นครับมันจะเสียของและผมเชื่อเลยครับว่าเขาต้องการพิสูจน์ตัวเองกับชลบุรีนี่คือบ้านของเขาครับมีทั้งพี่น้องและเพื่อนรออยู่เพียงแต่ต้องเข้าใจก่อนว่าฟุตบอลในเวลานี้ครับความเป็นศิลปินมันอดอยากก็เยอะเพราะฉะนั้นครับเขาต้องทำงานหนักถ้าเมื่อไหร่ฟุตบอลทำงานไม่หนักครับก็จะพิสูจน์ตัวเองไม่ได้เขายินดีต้อนรับกลับบ้านเลยครับผมเชื่อว่าเขาจะเป็นหนึ่งในจิ๊กซอว์ที่ทำให้เรามีความหลากหลายมากขึ้นนั่นเองนะครับและทั้งนี้ครับสำหรับทางด้านสิทธิโชคภาโสนั้นครับย้ายจากชลบุรี FC ครับไปเล่นในกับ FC หลิวกิวครับครั้งแรกเมื่อปี 2021 ในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาซึ่งก็ได้รับโอกาสลงสนามให้กับทีมชุดใหญ่ครับเพียงแค่4นัดเนื่องจากมีการบาดเจ็บรบกวนแต่ในเกมของทางด้านเจริกครับเจ้าตัวครับก็ยิงไปแล้ว2ประตูโดยครั้งที่2ปี 2022 นั้นครับในการไปค้าแข้งเจ้าจูยาครับก็ยังไม่ได้รับโอกาสลงสนามแม้แต่เกมเดียวเลยเลยครับ ในส่วนที่ประเด็นต่อไปครับเรามากันที่ทางฝั่งของทางด้านโปลิศเทโร FC กันหน่อยครับอย่างทางด้านชานุกูล การินครับ happy เลยครับเมื่อล่าสุดได้พาโปลิศเทโร FC ครับเฉือนชนะแข้งเทพแบงคอกยูไนเต็ดครับในบ้านและออกมายืนยันเลยครับว่าทีมชาติเป็นเรื่องของอนาคตขอโฟกัสกับสโมสรก่อนนั่นเองนะครับอย่างไรก็ตามครับสำหรับทางด้านเจ้านายครับหรือทางด้านชานุกูล การินครับห้องเครื่องคนสำคัญของทัพโปลิศเทโร FC มังกรรุ่งเงินครับที่รับบทฮีโร่ซัดประตูชัยในเกมที่เปิดบ้านเฉือนชนะแบงคอกยูไนเต็ดเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาช่วยทีมครับเก็บ3แต้มที่สำคัญส่งผลให้ทางด้านโปลิศเทโร FC ครับมีเพิ่มเป็น18คะแนนจากการลงสนาม13นัดหลังอยู่ในอันดับที่8ของตารางนั่นเองนะครับและโดยหลังจบเกมดังกล่าวครับทางด้านชานุกูล การินครับก็ได้ออกมายอมรับสัมภาษณ์ล่าสุดเลยครับว่าเกมนี้ครับผมก็รู้สึกดีใจที่ทีมเก็บ3แต้มได้พวกเราครับก็ทำงานหนักมาตลอดเกมนี้ก็ดีใจมากๆเลยครับที่ทุกคนช่วยกันเล่นก็นำมาซึ่ง3แต้มในวันนี้และตอนนี้ครับทีมของเราครับก็กำลังมั่นใจถึงแม้ว่าเกมที่แล้วครับเราจะพลาดให้กับสุโขทัย FC แต่เกมนี้ครับเรากลับมาทำงานหนักทำให้มาชนะในเกมนี้นั่นเองเลยครับและโดยนอกจากนี้ครับทางด้านชานุกูล การินครับก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงเรื่องที่เจ้าตัวครับมีชื่อติดทีมชาติไทยชุดใหญ่อีกด้วยเลยครับว่าตอนนี้ครับยังไม่คาดหวังที่จะเป็น 23 คนสุดท้ายเพราะผมครับจะทำผลงานของตัวเองและทีมให้เต็มที่ที่เหลือครับก็เป็นเรื่องของอนาคตครับและอีกอย่างต้องขอขอบคุณแฟนๆโปลิศเทโรครับที่ช่วยส่งเสียงเชียร์ในเกมในนี้แหละครับพวกเราก็จะทำแล้วขอขอบคุณเลยครับและสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปครับของทางด้านโปลิศเทโร FC ครับก็จะมีคิวเตรียมลงสนามในศึกบอลรีโวลีกครับฤดูกาล 2022 รอบ 32 ทีมสุดท้ายครับโดยจะบุกไปเยือนดราก้อนประทุมวันกาญจนบุรี FC ครับทีมจากศึกไทยลีก 3 ที่สนามกีฬาเทศบาลเมืองกาญจนบุรีในวันพุธที่ 16 พฤศจิกายนครับคิกออฟเวลา 15 นาฬิกาตรงนั่นเองนะครับ ในส่วนที่ประเด็นต่อไปครับเรามากันที่กองหลังของทางด้านชลบุรี FC กันหน่อยครับอย่างทางด้านซอมินตุนครับกองหลังของทีมชาติเมียนมาล่าสุดครับเจ้าตัวได้ออกมาประกาศเลิกเล่นทีมชาติแล้วเลยครับหลังมีชื่อติดโผลุย AFF 2022 และออกมาเปิดเผยเลยครับอยากให้เด็กรุ่นหลังครับได้มีโอกาสได้รับใช้ทีมชาติหน่อยเลยครับ โดยสัปดาห์นั้นซอมินตุนนั้นครับประกาศหลังวัย 30 ปีครับของชลบุรี FC ครับได้ออกมาโพสต์ผ่านโซเชียลส่วนตัวเลยครับเพื่อประกาศว่าตนครับจะขอเลิกเล่นทีมชาติเมียนมาหลังมีชื่อติดโผครับเพื่อประลุยศึกของทางด้าน AFF Mitsubishi Electric Cup 2022 ในช่วงปลายปีนี้ครับเราต้องการครับที่จะเปิดโอกาสให้กับเด็กรุ่นใหม่นั่นเองแหละครับโดยล่าสุดเลยครับข้อความที่ทางด้านซอมินตุนได้ออกมาโพสต์นั้นครับก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความแบบนี้นะครับว่าผมได้รับคำเชิญอย่างเป็นทางการเพื่อลงเล่นในรายการของทางด้าน AFF Mitsubishi Electric Cup ที่กำลังจะมาถึงโดยผมครับลงเล่นให้กับทีมชาติมากกว่า 200 นัดตั้งแต่ปี 2012 ผมเคยชนะรายการที่ฟิลิปปินส์ครับและได้เหรียญทองแดงซีเกมซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จของทีมชาติของผมแต่ณเวลานี้ครับผมมีขีดจำกัดในการเล่นทั้งระดับทีมชาติและกับสโมสรผมจึงอยากที่จะมอบโอกาสครับให้กับเด็กรุ่นหลังครับการที่ผมตัดสินใจเลิกเล่นทีมชาติเป็นมาครับก็หวังว่าทุกคนจะเคารพการตัดสินใจผมภูมิใจครับและขอขอบคุณเลยครับสำหรับการเรียกตัวเข้าทีมและก็ขอให้ทีมชาติเป็นมาครับประสบความสำเร็จในการแข่งขันชิงแชมป์ AFF ที่กำลังจะมาถึงนี้นั่นเองนะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ